สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นคลิปหนึ่งที่สงสัยมากๆเลย เรื่องเคยหาเห็ดนะคะทุกท่าน พาน้องหมาออกมาเดินนะคะ เห็ดก็จะเกิดแล้วนะคะ นี่คือเห็ดอะไรนะ เป็นกลมๆอย่างนี้เนาะ เนี่ย เห็ดอะไรคะเนี่ย เป็นกลมๆนะคะ เนี่ยกลมๆเยอะมากเลยนะคะ อุ้มเต็งๆด้วยนะเนี่ยนะ เพราะเรากลัวเด็กเดินไปนะไม่ได้มี นี่คือเห็ดอะไรคะ อยากรู้นะคะนี่คือเห็ดอะไรเป็นกลมๆทุกท่านนะ เยอะมากเลยนะ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่ นั่นคือเห็ดอะไรนะคะทุกท่าน ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เพราะความอยากรู้นะคะ นี่นะคะช้าๆนี่เขาบานเขาแก่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาแก่แล้วช้าๆหนูอย่าดมนะลูก นี่เขาแก่แล้วนะคะ นี่กำลังออกนะคะ ช้าๆอย่าดม ช้าๆดมเห็ดนะคะทุกท่าน อืม ยุงก็เยอะที่อยากได้คลิปนะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าคือเห็ดอะไรเนาะ จะให้ดูนะคะ ดูใกล้ๆช้าๆเนาะ นี่นะคะทุกท่าน จะเกิดก็จะงอกอย่างนี้นะ เยอะนะคะ เยอะนะ เราให้ดูน้อยๆก่อนนะคะ กำลังเกิดนะคะเนี่ย กำลังเกิดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ช้าๆหนูจะทำนี่นะช้าๆนะช้าๆมันเด็กที่สงสัยนะคะ เขาที่สงสัยอะไรเขาก็สงสัยตามนะคะ ทุกท่านเนาะ นานแล้วเนี่ยเดินลงมาทางนี้เนาะ ถ้าจะลงมาสักหน่อยนะ เอาคลิปนะคะ ค่ะเด็กเดินลงมานะคะ แต่ยุงคงจะเยอะนะ ข้างในเห็ดคงจะขึ้นเยอะนะ คิดว่าเห็ดขึ้นเยอะนะเพราะฝนตกชุกตลอดนะ เห็ดก็เริ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะนะ มีเห็ดอีกชนิดหนึ่งนั้นก็อยากถามนะคะ ไม่รู้นะ พาเด็กไปด้วยนะคะ ไม่สะดวกเนาะ ถ้าชะชะกลัวเป็นเด็กอ่าเห็ดมีพิษนะก็ไม่อยากให้ชะชาดมเนาะ ก็ขอจบคลิปไปที่ที่นี้นะคะ นี่ดูป่านะคะ เดี๋ยวคิดว่าตรงนี้ต้องมีเห็ดเกิดเยอะเลยนะคะ คิดว่านะคิดว่านะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คืออีกเห็ดนะคะ เห็ดอะไรคะนี่ทุกท่านนี่เห็ดอะไรนะคะ ให้ดูหน่อยนะกำลังเกิดขึ้นเยอะนะคะ นี่นะคะ นี่คือเห็ดอะไรนะคะ คือเห็ดอะไรเนาะนี่พี่อบไม่รู้จักนะคะ เยอะเลยกำลังขึ้นเยอะนะคะเนี่ย